สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้อยู่กับแชมป์300ครับโปร7เดือน7นะครับไม่ต้องสนใจแม่งหรอกกูจัดโปรแม่งเลยฮะสำหรับใครที่อยากจะได้รถยนต์มือสองรถใหม่โตโยต้าผ่านแล้วเวลไฟแต่ก่อนที่เราจะพูดกันนะฮะเราต้องบอกแบบนี้ครับเรารับซื้อรถยนต์มือสองไม่อั้นทุกรุ่นทุกประเภทครับส่งมาฮะถ้าสวยเราซื้อเลยถ้าดีเราซื้อเลยราคาซื้อได้เราซื้อจริงนะฮะอ่ะเรามาฮะคันนี้คันแรกเลยไม่ต้องเสียเวลาครับโตโยต้าแลนด์ครุยเซอร์ครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าหลายๆท่านชอบพิมพ์ว่า300 Garage ขายถูกแล้วก็ยังพิมพ์เหน็บผมทุกวันนะฮะแต่มึงขายแบบ แล้วไม่ก็ขายไม่ได้ด้วยนะ ลงราคาต่ำกว่ากูด้วยไม่เป็นไรผมขาย 4,790,000 บาทคันนี้ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง warranty ฮะ3ปี 50,000 กิโล maintenance 50,000 กิโลฟรีที่ศูนย์โตโยต้าเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยครับรถคันนี้สีดำเดิมจากโรงงานรถที่ติดฟิล์มเบาฟุ้งด้วยของแถม นะฮะ ของแถมนะฮะ 4,790,000 บาทเฉพาะคันนี้คันเดียวเท่านั้นมีมาเจอจ่ายจบคันนี้คันเดียวเท่านั้น 4,790,000 บาทซื้อเงินสดไม่ต้องใช้เงินสักอะไรนะซื้อเงินสดไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจ่าย 4,790,000 บาท ออกรถได้เลย ค่าประกันจัดโอนทุกอย่างทำให้หมด ไม่มีมีคันนี้คันเดียวจัดโปร7เดือน7เหรอไม่ต้องมี7เดือน7หรอกวันไหนก็ได้วันนี้กูก็จัดเลย เห็นชอบเหน็บกูจัง กูตั้ง499บอกกูขายแพ้ขายถูกมันตั้ง495เป็นไงตั้งแม่ง479เลยมาดิถ้ากูแถมประกันอีก50,000 กว่า warranty 3ปี50,000 กิโลซ่อมศูนย์โตโยต้าในทั่วประเทศไทยเสียซ่อมฟรี24ชั่วโมงดูแลมี call center ดูแลคุณเลยนะฮะและเรามี warranty ถึงช่วงล่างด้วยนะเดี๋ยวเรากำลังจะมี warranty หลังจาก คันนี้จะมี warranty เรื่องช่วงล่างแล้วนะ เราเพิ่มในเรื่องของเครื่องยนต์เกียร์ กล่องควบ ECU ต่างๆรวมไปถึงช่วงล่างด้วยนะ ไม่ได้เกิดจากความเสื่อมของรถด้วยนะเสียเราซ่อม ซ่อมศูนย์ทั่วประเทศไทย3ปี 50,000 กิโลมี call center ให้คุณ24ชั่วโมง Maintenance Service 50,000 กิโลฟรีที่ศูนย์โตโยต้าในเครือของเราไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว 4,790,000 บาทครับ ฟิล์มติดเบาฟุ้งเซรามิกเกรดพรีเมียมจากประเทศเยอรมนีให้ขัดสีเคลือบแก้วให้คันนี้มีจอไหม คันนี้ไม่มีจอติดจอ Android กล้องถอยให้ด้วย มาดิ 4,790,000 บาทมาดิแลนด์ครุยเซอร์ LC70 คันนี้คันเดียวขายให้รู้จักนะฮะอยากบอกให้ผมขายถูกได้ผมขายถูกให้ดู นะฮะ คาเยน 4,790,000 บาทคาเยน 7,190,000 บาทนะฮะ R32 2,890,000 บาทรถทะเบียนแท้ GDS ทำ GDR มาคันนี้ดีกว่าคันนี้รถไอ้เบิร์ดวันว่างๆครับมันตั้ง899วันนี้7เดือน7เหรอไม่สนผมจะขาย 799,999 บาท180 SX แล้วเรียบร้อยเบรกดูเบรกดูล้อล้อดิสโม่เบรก part ครบหมดภายในรถจัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยแล้วราคาถูกที่สุดในตลาดไม่ถอดของสักบาท 799,999 บาทฮะ ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องพูดเยอะ โตโยต้า MRS ครับ โตโยต้า MRS Minor Change รถเดิมๆทรงดีเรียบร้อยตั้งอยู่1,090,000วันนี้เอาไป 999,999 บาทฮะ คันนี้เอาไป1,299,999 บาทครับ แต่สู่แคนบัสครับ Z4 ครับ1,790,000 บาท เอาไปเลยครับทันทีครับวันนี้ราคาวันนี้คันนี้คันเดียวนะฮะขายเงินสดนะฮะขายเงินสดรถผมเองขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร1,799,999 บาทไอ้สาร1,799,000ผมลดให้200,000เหลือ1,599,000ครับราคา next price เอาก็เอาไม่เอาครับขายเงินสดเท่านั้น จัดไฟแนนซ์เพิ่มแสน รถผมเองสีเก็บแล้ว body part ทำแล้วเครื่องทำแล้วช่วงล่างทำแล้วทุกอย่างทำแม่งมาหมดแล้วทำมาเกือบ200,000กว่า วันนี้จะร่วมเงินทำโชว์รูมครับกำลังจะ renovate โชว์รูมครับอ่ะคันนี้S60 Spoon Sport Spoon Sport ครับ concept car ผมขายต่ำทุนเลยอยากเอาเงินมาทำโชว์รูมกำลังจะ renovate โชว์รูมสาขานี้นะฮะ2,790,000 บาทเอาไปนะฮะราคาเงินสดวันนี้วันเดียว คลิปนี้คลิปเดียวนะฮะ2,299,999 บาท จัดไฟแนนซ์ได้1.5 ล้านฮะ นะฮะ เดี๋ยวให้กิน นี่อะไร อ่ะหลังคาแก้ว หลังคาแก้วเราขายอยู่เท่าไหร่
ราคาแก้วอย่างเดียว419
419ใช่ไหมหลังคาแก้ว419เอาแบบนี้ฮะ เราคุยกันแบบนี้ฮะ เรามี ไม่มีเราพูดอย่างนี้ ใครอยากได้ราคาที่ดีที่สุดโตโยต้าเอาผาดผมเริ่มต้นที่ 3,799,999 บาท เอาผาด 3,799,999 บาทเช็คสเปคได้เลยฮะโทรมาได้เลย พร้อมจบอะผมบอกเลยว่าราคาเราจะดีที่สุดในประเทศไทย ผมส่งโคตรเยอะตอนนี้รถผมนะฮะซ่อมศูนย์โตต้าได้ทั่วประเทศไทย warranty เครื่องเกียร์ส่วนควบ ECU กล่อง ECU ทุกอย่างรวมถึงช่วงล่างแล้วด้วยตอนนี้แพ็กเกจเราถึงช่วงล่างแล้วฮะ3 ปี 50,000 กิโลไฮบริด5 ปี 80,000 กิโลราคาเริ่มต้น 3,799,999 บาทฮะ สีดำมีลูกค้าแล้วสีขาวจองแล้ว Step Wagon Step Wagon eHEV เริ่มต้น1899อ่ะไม่ต้องคุย 1,799,999 บาทฮะ ไม่ต้องคุย นะฮะ eHEV ตัวแอร์นะฮะ นี่ คันนี้มีออปชั่นเต็มใช่ไหม ออปชั่นตึง เอาแบบออปชั่นเต็มเปี่ยมเลยนะ ผมมีสีขาวสีดำ 4,299,999 บาท มีชุดแต่งโมเดลนิต้าด้วยเอาดิ นะฮะ CLS 899 ไป 839,999 บาทครับ พีโรดรถผมเอง699ไม่รู้ขายเท่าไหร่อ่ะอยากได้เท่าไหร่ต่อมาแล้วกัน โนอา โนอาผมมีโนอา X Hybrid โนอา X เบนซิน มานี่เลย ไม่ขายนะฮะสีดำตอนนี้เรามีอยู่4คันสีขาวเรามีอยู่2คันที่เป็น X Hybrid นะฮะ X Hybrid สีขาว2คันเป็น X เบนซินสีดำเป็น X Hybrid ผมเปิดราคาแบบ1,699,000 บาท X Hybrid มาดิ เงื่อนไขคุยกัน 1,699,000 บาทครับ เงื่อนไขคุยกันนะฮะ ผมขายโนอาอย่างเดียว เบนซินธรรมดา 1,799,000 บาท รถใหม่ Z4 รถผม1,290,000ฮะรถมิลเลนเนียมเอาก็เอาไม่เป็นไร รถสะสมผมนะฮะอันนี้1,290,000 NC นะฮะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่เพชรจ้าเพิ่งเอาไปรีวิวมานะฮะ BMI 8 Leicester City ฉลองแชมป์ 2015-2016 ทำทั้งหมด 19 คันเป๊ะข้อมูลกูเพิ่งท่อง นะฮะมีเพียง3คันในประเทศไทย 4,990,000 บาทไม่ขายขาย 4,390,000 บาทรถรุ่นธรรมดาขาย4ล้านกว่าเลยนะฮะอ่ะมีคนบอกว่า MX5 990 กูไม่มีรถหรอก 1,990,000 บาทแล้วนี่เฮียอะไร เรียกเรือดำน้ำเหรอเรียกเรือดำน้ำเหรอพี่นี่รถหรือเรือดำน้ำครับ อันนี้รถหรือเรือดำน้ำ เห็นป่ะเขาก็บอกว่ารถเขาบอกผมไม่มีรถหรอกวันนี้ นี่ฮะส่งมอบแล้ว Mazda MX-5 หรือ Roadster รุ่น 990S พร้อมส่งมอบนะฮะลูกค้าที่จองไว้สบายใจนะฮะมีรถพร้อมส่งมอบนะฮะ เพราะขนาดคนติดฟิล์มเขายังเรียกว่ารถเลยนะฮะ คนบางคนบอกว่าที่นี่ไม่มีรถหรอกมีแต่กระดาษจองไปเอาเงินไปหมุนโอ้กูก็อยากได้หมุนเฮียหมุนไม่พอได้ครับมัน 30,000 50,000 จองจะหมุนเฮียอะไรพอ นะฮะเซริก้ามือเดียวออกห้างสี ม่วง minor change 499 เก็บงานให้300 ZX 1,999,000 MIS Final Edition ไม่ขายฮะไม่ขาย ไม่ขายอะไรนี้ก็ได้อะไม่ขาย ไม่ขายนะฮะ มินิคูเปอร์ จอห์นคูเปอร์เวิร์ก แต่งเต็มถอยมา ตั้งเท่าไหร่799 799สภาพนี้ฮะไม่เก็บงานใดๆทั้งสิ้นขายอย่างนี้เลยบิล service มาอะไร
200,000 กว่า
บิล service มา200,000 กว่าเจ้าของเก่าบอกไอ้นี่เป็นคนบอกผมนะผมไม่ได้เป็นคนพูดเอง
200,000 กว่าจริง
คุยกับเจ้าของเก่านะ รถเขาซื้อพี่แถม TKF มา service มาแล้วแล้วเจ้าของไป service เพิ่มไปอีกเท่าไหร่
200,000 กว่าครับ
กูว่าประมาณ200,000ไม่เกินนะ
ใช่
อ่ะไม่เกินนะ799,000 บาทเอาไป 739,999 บาท จัดไฟแนนซ์ได้600,000ได้ป่ะ เบาะ John Cooper Works เบาะ John Cooper Works ฮะ 7399 9 9 740,000 บาทไม่ต้องพูดเยอะเสียเวลา อ่ะ Cayman 718สีเทา ราคาตลาดเปิดนี้เท่าไหร่ ขายเท่าไหร่นะ เราตั้งเท่าไหร่นะ มึงพูดไปเลย389ใครจะด่าก็ด่าไปไม่เป็นไร Cayman สีเทา3,890,000 บาทวันนี้ไม่ขาย7 เดือน 7ช่างแม่ง วันนี้เราจะขาย Cayman ที่ราคาที่เฮี้ยที่สุดในประเทศไทย ลดทันทีจาก 3,890,000 บาทถ้าวันนี้คุณซื้อสดเอาไป 3,699,000 บาท คันเดียว จัดไฟแนนซ์ 3,790,000 บาท แพงกว่าแสนหนึ่งอะ Cayman 718ราคาเดือดที่สุดในประเทศ เสียเวลาพูด ขายแบบนี้ฮะ ขายแบ่งกันใช้ขายเอาพวก ขายเอาพวกฮะ นะฮะ สามารถเข้าไลน์ไว้แชทได้มีราคาดีๆมีขนาดอีก นะฮะ 3,699,000 บาทกล้าท้าว่าถูกที่สุดในตลาดไม่มีถูกกว่านี้แล้ว นะฮะ E46 แม่งฝากไว้รู้ฝากไว้เท่าไหร่ก็ไม่รู้รถลูกค้าฝาก นะฮะ มา นี่ซีรีส์7ซีรีส์7สภาพนี้เอาไป เขาตั้งขายอยู่แสนปลาย200,000นะเอาไป130,000เอาไป130,000แล้วกันลด turn มา170,000 180,000เอาไป130,000แล้วกัน มินิคูเปอร์ผมครับ1,490,000ไป1,250,000 1,250,000มาให้เลขทะเบียนรถผมเอง นะฮะ หมดแล้วฮะรถที่โชว์รูมหมดแล้ว มีไม่เยอะเติมไม่พักส่งไม่หยุด300 การาจนะฮะเรามีรถใหม่นำเข้าเพียบรถมือสองใหม่เพียบนะฮะใครที่อยากสนใจเรามี G400 ด้วยนะ1 ล้าน13,900,000 บาทมีไฟแนนซ์10 ล้าน ใช้ดาว3.9 ล้านสีเทาด้วยใครที่สนใจนะติดต่อด่วนนะตอนนี้เราประกาศรับซื้อรถยนต์มือสองไม่อั้นนะฮะเราไม่มีรถขายแล้วรถมือสอง มีแต่รถของตัวเองหยิบมาขาย นะฮะใครที่อยากขายรถเราติดต่อมาได้เลยนะฮะแล้วก็ Step Wagon Premium Line เราตั้งอยู่ไหร่229 229วันนี้เรามี Premium Line 2,190,000 บาทมีขาว3ดำ3มาดิ 2,190,000 บาท Premium Line ฮะ เอาอะไรอีกอ่ะมีอะไรอีก มีอะไรอีกครับมีอะไรอยากจะขายอีก นะฮะก็ใครที่ถือรถ i8 อยู่ผมอยากได้ i8 นะฮะ minor ก่อน minor เน้นสวย นะฮะ 350Z เปิดประทุนไม่เปิดประทุน Nismo เน้นสวย นะฮะขอออโต้370 Nismo 370 ธรรมดาเน้นสวย นะฮะรวมไปถึงรถอะไรอีกอะ MR2 อะไรพวกนี้สวยๆนะขอรถสวยอย่างเดียวรถชนรถที่อะไรไม่เอาเอารถสวยอย่างเดียวนะฮะ Benz SL 129 อะไรพวกเนี้ยรถสปอร์ตรถอะไรติดต่อมาได้เลยนะฮะรับซื้อรถสปอร์ตนะฮะก็ Z4 CLK SLK นะฮะ TT Series 4ส่งมาฮะนะฮะรับซื้อไม่อั้นนะฮะกับ300 Garagelife Showroom นะฮะ Porsche Mercedes-Benz Mercedes-Benz ก็ขอเป็นรถสปอร์ตแล้วกันนะฮะแล้วก็พวก Porsche Sport นะฮะ Cayman Boxster 911 นะครับลองส่งมาเพื่อราคาดีลกันติดนะฮะ MRS Supra อะไรพวกนี้ส่งมาขอรถสวยนะฮะนะฮะอ่ะสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาแล้วกันครับสวัสดีแชมป์300 Garagelife Showroom นะครับฝากโชว์รูมของ300 Garage ด้วยเป็นโชว์รูมเล็กๆครับเงินไม่ได้เยอะเราก็ต้องรีบทำเราต้องรีบหมุนครับทุนเราน้อยเราสู้ทุกคันดันทุกเคสอยู่แล้วครับสำหรับท่านใดที่สนใจรถ300 Garage ฝากติดตามพวกเราด้วยสวัสดีแชมป์300ไปก่อนฮะสวัสดีครับ
1 ปีเต็ม เรามีรถสปอร์ตและซุปเปอร์คาร์ที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกมากมายจนคุณต้องไล่ตาและเรารับประกันไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่ตัดต่อและไม่ผิดกฎหมายและบอกเลยว่าเราการันตียินดีขึ้นเต็มจำนวนแถมไม่อีก200,000